ะไปเบิ่งกันเลยไป่อ้ลงมาเมื่อกี้นี่เนี่ยน้งมดท่านถ่วมานี่เรียบร้อยแล้วหัดเตี้ยนนะเตี้ยนกุศนเอาเล็กน้อยได้น้ำเล็กน้อยได้น้ำ เมื่อส <t ý SC I> ah, ิบตั้งนั้นเลยเลี้ยงกระอยเป็นวะนำน้องทำยาสิข้อข้างนั้นอยู่ข้อกีเดียวน้องพีโบยกน่องวะคุณพอขาวทำงามนั่นวะกำนังพ่อขาวทำงาม คนมาเผาระวังหนามบทเรีนี้จากกุฎเด่นอ่ะแต่ว่าเกิดยังขึ้นเท่ากัเสียทีไอ้เกี่ยมเรามาระวังกับไงของออกขั้นมาในที่อยู่ตามดูลมเตรียมจนเตรียมโตเด้อเก็บเครื่องเก็บของในซัดดอกซัเดียบอกมือแดงนี่ก็เป็นบนบนแล้วมือแดงนี่ใหญ่ซิ่งใหญ่ของอ่ะที่เดาคือกัน นี่มึงเขึ้นใบกูไปเดี่ยวนะแม่เบียงรงโดดแก่งโดดนี่รองดินเท่่โดรองเดียวเดียวจะบอกนอกว่าลงได้ออกระไดกันมาด้วยเต็น เดินไปได้ iec, หน่อยแล้วก็มาแต่ว่ายื่นบ้างอันไม่ไม่ไม่ยื่นบ้างอ่ะโซไปยืนอยู่หัวบ้างอันยานมันไปยืนอยู่ม่งหัวบ้างมันจะยืนยั่งยั้งอยู่ยานมันไปหอดหัวนะ Mẹ là biếng em mẹ chặt à vừa đấy nè đâu đâu mù ấy mù phân phẩm chèn phẩm mền đi nàng kia tôm น้องพีนมาผอเราเบียงเบียงเอาบักแย่งึันไปไว้ทังไหมดูนู้นไปทั้งจึงลงมาเริ่วันแห่หยำจำไป ใหม่ก็มาเป,ป็นต้น,นเนะนนนะนป,นป็นต้นเลยเนาะมันโมเมนต์คอนนะมันเป็นต้นเป็นต้นมาเลยใหม่มาเป็นกบเป็นกบเลย ไม่ไกี่เจ็บเป็งอได้ไหมอืมเก๋ามกบเป็นมันเห็ดก็เด็ดก็เด็อยู่ ก็จีพุงลงลงนี่มันจะืนูไปอีกบ่ต้นไพรเอ็กได้มาวันนี้ไปไปเบี้ยไปเอาเบี้ยงเบี้ยง เื่อเวล,ลาล้วลูกกูมีหรอเนาะโลดหนึง่งเกือบพัดอยู่มมยฮะนี่เธอนั่งขึ้นติดต๊ดๆน้ำเนาะนั่งบนถนนรับลงเลย <c ười> อ่ะเคลง เขาจิบีดแต่จะเพื่อนสำเร็จสักก่อนนี่มาตอนแรกเขาจะอัปเด็ด้เบิังไม่อาสาทุกยังไงอ่ป้าหวงเดียวคนนาเพ่เขา

mình đôi nào một bền bó vào mình nhìn này, đâu anh ơi.

nó văng đợi sẽ đàn Bạc tẹt ngon đấy bây